สวัสดีสมาชิกนะครับชวนชมรถสวยทรงหรูน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับ รถสวยคัดเกรดพรีเมียมมาฝากนะครับ กับ Toyota Camry นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้ใครที่สนใจอยากได้ใช้งานนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถอยู่มีนบุรีกรุงเทพนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทย จัดไฟแนนซ์ให้ได้ทั่วไทยนะครับ ชุดแต่งรอบคันเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์นะครับ คันนี้ใส่แม็กของ Camry ปี สองพันสิบแปด มาให้นะครับ ยางดอกเต็มใช้ได้อีกยาวนะครับ แม็กสวยๆสภาพงามๆเลยนะครับ ใครที่สนใจอยากได้ใช้งานนะครับ ชมได้เช็คได้นะครับ แค่แม็กก็คุ้มแล้วนะครับ ถ้าซื้อเองก็ต้องมี หมื่นห้าพัน นะครับสำหรับแม็กไม่รวมยางนะครับ รถสวยครับ เอกสารครบครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถสวยทรงหรู ออปชั่นจัดเต็มเลยครับ คันนี้ชมได้เช็คได้นะครับ เบาะคู่หน้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้า ขึ้นสูงลงต่ำเดินหน้าถอยหลังปรับไฟฟ้านะครับ พนักพิงก็ปรับไฟฟ้านะครับ cruise control พวงมาลัย multifunction กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะครับ มีม่านหลังไฟฟ้า มีม่านข้างนะครับ รถสวยทรงหรูดูดีมีระดับแน่นอนนะครับ กับ Toyota Camry นะครับ ผ่อน ห้าพัน กลางๆนะครับ ผ่อนได้ ห้า ปี สองแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครดิตดีออกรถศูนย์บาทครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยครับ มีบริการจัดไฟแนนซ์ทั่วไทย มีแอร์หลัง มีม่านข้าง มีม่านหลังไฟฟ้านะครับ รถสวยสภาพงามมากๆครับ แอร์เป็นระบบออโต้ เย็นหน้า เย็นหลัง เย็นซ้าย เย็นขวา เลือกได้เลยครับ รถสวยสภาพดีรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกเลยครับ เพราะว่าทนทานใช้ง่ายนะครับ อะไหล่เยอะมากๆ แม็กแท้ยางหนาใช้ได้เต็มชุดแต่งได้ครบนะครับไม่เคยชนหนักไม่เคยติดแก๊สนะครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดง รถปี สองพันสิบเอ็ด จดปี สิบสอง นะครับ คันนี้ สองจุดศูนย์ ออโต้ น้ำมันล้วนยังไม่เคยติดแก๊สนะครับ ใครอยากได้ใช้งานนะครับ ด้วยความหรูหรา แล้วก็เครื่องนี่ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้ทนมากๆนะครับ ได้เบาะคู่หน้าได้ออปชั่น ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครที่กำลังเล็งหารถสวยๆ กว้างขวางนั่งสบายดูดี มีระดับขับหล่อๆ เอาไปใช้งานนะครับ สายคุณครู สายพระ สายข้าราชการ สายหนุ่มๆ จัดเลยครับบอกเลยว่าสุดคุ้ม อะไหล่นี่หาง่ายมากๆครับ มีทั้งแท้เทียบเทียม จะซ่อมเกรดไหนก็ใช้งานได้นะครับ ที่สำคัญเครื่องก็ยังทนนะครับ คันนี้ก็เครื่องแค่ใช้ไป สองแสนสามหมื่น กิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกที่สวยงามเลยทีครับ ชุดแต่งก็มาครบ เกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำ เราคัดเช็ครถอย่างดีนะครับ รับรองว่าถ้าใครได้ไปก็ใช้กันได้ยาวๆนะครับ เพราะรุ่นนี้สวยกว้างนั่งสบาย ขับไกลนี่ยิ่งสบายเลยครับ เบาะใหญ่นั่งนุ่มๆ ช่วงล่างแน่นๆครับ คันนี้ชมได้เช็คได้นะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย รถสวยทรงหรูดูดีมีระดับจัดไปกับ Camry นะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ใครกำลังหา Camry นะครับ ได้รถสวยๆ สภาพดีๆ คัดเกรดพรีเมียมมาฝากนะครับ ดอกเต็มนะครับ ยางล้อขอบ สิบแปด นะครับ สวยมากๆนะครับ คันนี้จัดไปเลยครับ